สวัสดีค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ทีมงานอ้อแอ <laughs> ทีมงานสาวหน่อยไปเป็นแพงนะคะนี่ ไปะเฮ้ารถคันใด
ขั้นไหน
ไป
มันมีสองขั้นไง
คันใดก็ได้มั้ง ไปโหลด เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ไปเบิ่งค่ะอ้อเบิ่งพักกันลัง
ขึ้นขั้นไหน ฮะ
คันเลี้ยงเหรอคะ ทีมงานเท่าไหร่
ไปบอกไปอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ
กูรอบที่ซิปแล้วกูไปเบิ้งนี่นะ เอาเข้ามาไทยขี้โอ้ยที่บริษัทหน่อย
เอา
ยกของเกาห้องหรือเปล่า
โอ้ป้า
กินได้เลยนะคะไม่มีตังค์บอกนะคะเบิกกับหัวหน้าได้เลยวันนี้หัวหน้าบรรยากาศร้อยสลึง
บอกพ่อบอลหรือยัง
บอกใครนะ
บอกพ่อบอลว่า ไอ้ตีกับไอ้โก้มันอยู่อะไรไง
เบิกค่ะ เบิกค่ะ
ยังพันบอกถ้าบอกเพื่อนในเด้อว่าอันมีคนอยู่ร้านร้านฟ้าใส เดี๋ยวให้คน
ไปครับ
ของห้าหมูเก้าเป็นบอหรือว่าของเอ่อ
ขับเพิ่นมาก่อน
ร้านฟ้าใสแม่
ร้านฟ้าใสค่ะ
ฟ้าใสแม่ เออโอเคว่าเขาวงหนึ่งเขาวงสองแยกกันนะ
แม่น โออ๋อโอเคค่ะ
ไอ้เพิ่นแบบว่าเดี๋ยวคบตากัน
ป้าด <laughs> ดูพร้อมมาถ่ายคลิปมาก
น้ำว่าอาบเสียเอาอีละ
power bank
ลืมอาบน้ำเมื่อวานนี่มาแต่ก่อนมาแต่งานกันดิ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
แดดแห้ง
หวดมองเก้าเฮาบ่นี่
หมองเกาห้อง
เออมองนางมองเก้ามองว่างสิไปงานมมสนะคะ
ไม่เราออกไปก่อนในเดียวนะ ไอเดียวออกไปหาเพื่อนใหม่อยู่สนามกีฬาก่อน
คือดังสาเหตุดังคือคือคือบ่อยู่
เออไปหาพาไปหน่อยสนามกีฬาก่อนพานั่น
สวยทำเลย ทำสักแสนหนึ่ง
ไปเลยป่ะน่ะ บอกให้เดียวไปพาไปหน่อยสนามกีฬาก่อนแล้วมันจะไปหากัน
ร้อนนะ
ลองเข้าหน้าขาสักก่อน
ร้อน ซ้อนละเด็กหน่อยมาครบยัง
สองไอตูนดิ
เอาอีนั่นเหรอ อีสอนประมาณ
การ์ตูน
เดี๋ยวนะคะกำลังมีคนใหม่
โอเคกำลังมา
นี่เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว อีหยัง การ์ตูน
การ์ตูนสวยหลาย
โอ๊ยเจ็บไหล
คนสวย
อะไรเขาย้ายแล้วนะปีนี้นักดนตรี
เซินนางค่ะเซินนางค่ะ ใบหมอนใบหอน
ภาพนะจ๊ะไม่บอกจ้า จ้า
ใส่ใส่รถใส่รถแม่สุภาพแล้วหูวะ รถบัสอาจารย์ดนตรีเฮ็ดสีไหมเฮ็ดไทยได้เฮ็ดหยังไม่เบิดเลย
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อีกุ้งแน่เลย
สอน
ตายอยากนะสิ
สวย
ตายอยากแค่
บอกเลยเรากันสิสบาย
บ่ฮู้ว่ามันสิได้บ่ไงก็กดรัวๆเลย เดี๋ยวไปใส่ฟิลเตอร์ที่หลังนะคะ
ลงมาบอกจะบอกว่าอย่างเดียวพ่อต่อไฟขึ้นรถ
อันนี้เขาไปเบิ่งอยู่ไสนี่
พ่อแล้วมีเจ้าลากไฟขึ้นรถ
ขอนแก่น
ขอนแก่นบ่เส้นทานบ่ อุ๊ยเส้นทาน
น่าจะใช่ ตังไม่มี
ไปเดินเฉยๆก็ได้
ขนาดน่าจะไปวงสองหรือเปล่า
อุ้ยฮ้อน อบตนี่ท้ายอยู่ไสอบต อบตนี่อยู่หม้องใด
แอนมา
หมดยังคะเด็กๆหรือว่ายังไง
บ๊ายบายหน่อยค่ะ
พี่อินเตอร์มากไป
นักดนตรีทักสองแรกเรื่องไผ่ปไปเด้อแจ้งกันนะ
แรงมาก
พี่อินเตอร์เห็น ตอนยางมาเพิ่นกำลังขึ้นเขาห้อง
เอาไปเที่ยงหลังเที่ยงเนาะ
ซิวเมีย
ว่ามานั่งแล้ว
ไปกินเขาวสองคำ จวดเลยค่ะอืมเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่ามาจ้ามาจ้าฮึ เขากำลังกินนางกินเขาเนาะ ตักมาเอาไว้ให้อีกอย่างวันนี้ โอ้
พอเรียบเลย
คือถอด
เก็บ
เฮ็ดเล็บเพื่อไปเต้นอย่างเดียว
แม่น เรียบเลยอีกสองลาย เดี๋ยววันที่สองกับสีได้เป็นลายใหม่
ใบสะออนเนาะเพิ่นได้เฮ็ดเล็บ
เฮ็ดเองเชิญ ในเมื่อห้องไปเฮ็ดแล้วมันแพง
เปิดวงซะก่อน เปิดวงซะก่อนจั่งสิเฮ็ด
แล้วมันไม่ทำลายหน้าเล็บนะเห็นไหมเล็บยังเหมือนเดิมมัน แต่ช่วงนี้เล็บมันออก
อุ้ยฮ้อนหลายอ้าย ย่างตายสิออกฮ้อน เออ เจอกันค่ะเจอกันนะคะคายอ้อคายใจนะคะ รถบัสกี่คันนะคะ รถบัสแปดคันนะคะมีเลี้ยงเขาเสาเที่ยงแลง <laughs> เพิ่นบอกว่ามีเลี้ยงเขานำเดะ ป๊าดพ่อโจเหมาบัตรแปดร้อยใบ ฝากไปเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดที่บ่ทันเบิ่งก็ได้นะคะเดี๋ยวหนังจะออกโรงก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิเอาออกก่อนนะคะ อันนี้เป็นรอบที่สองนะคะที่สิได้ไปเบิ่ง คายอ้อ
ไปวันนี้ได้หนีตั้งใจไปซื้อมาม่า
จะไปดูผู้จัดการวัด ชอบ ว่าสิเฮ็ดผมหยิกก็เลยบ่ได้เฮ็ดผมหยิกจ้อยนะคะแล้วก็เลย
เส้นหันเสียเงินเนี่ย
ไปถักเปีย
บัตรฟรีโลตัสไหม
อ๋อสรุปไปดูโลตัส
เสียเงินเนี่ย
ผมเปิดผู้ชายก่อน
ไปโรงหนังแต่ว่าบ่ได้เอาเสื้อแขนยาวไปนะ
ถ้ามันเป็นอย่างมันเป็นเงิน ที่ท่านเป็นอย่างนั้น ผู้บอกโรงหนัง
เป็นยังแม่ ไม่เจอเหรอ
ใช่ มันเป็นอะไร
ไม่
โรงหนัง เอฟ เอฟ หรือว่าเป็น
เอ็ม เอ็ม
ถ้าไปเมเจอร์เนี่ย ถ้าได้บัตรฟรีของคือของเมเจอร์
อ๋อ เราได้บัตรฟรีของเมเจอร์ นะคะ
บัตรฟรีมันได้ของเมเจอร์ไง
อ๋อ ไปดูบัตรฟรีอยู่เมเจอร์นะคะ อยู่โลตัสมั้ง
เออ
เอส เอฟ
ปกติบัตรฟรีเนี่ยคืออยู่
เอสเอฟ อะไร
เมเจอร์ไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ที่รู้ๆว่าเขาพาไปไหนก็ไปดูที่นั่น ห่อน
ซึ่งเบิ่งแม่งอยู่
รอบรอบรอบพิเศษหรือเปล่า
ถ้างั้นก็ต้องเป็นเซ็นทรัลอย่างเดียว
จะไปซื้อขนมมากินเพราะว่าหิวข้าวมาก
พี่คิดดูอย่างวะ
ผมแม่
ก็มีรถตัดไปเซ็นทรัล
ฝ่าวร้ายอยากประทันประทันเน็ตเป่าหอดผมนะคะ สวย เป็นเสือทีมงานนะคะนี่เพิ่งแจกไปมาว่านมาก่อน ลำเพลินน้องลำเพลินน้องลำแพนเนี่ยค่ะเลือก ขอนแก่นขอนแก่น จะไปดูคายอ้อไอคายอ้อ
มีคนเหรอ
จะถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งนะคะ ว่าอยู่หน้าโรงหนังเป็นจั่งใดแน่นะคะ คนก็น่าสิหลายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าทีมงานพากันไป
อยากไปก็ไป
ตอนนี้ก็กำลังหาคนอยู่
เบิร์ดเลย พี่เติ้ลจะมาไป
ไปก็ไป
พี่เติ้ลอาบน้ำอยู่ไม่ใช่เหรอ
แค่อาบน้ำเสร็จแล้วเอง
อ๋อเหรอ หรือไม่ไปเหรอ ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
ไปบอโทรหาไหม
ไปเองปะ
ขั้นเหรอวะ
บางคนก็ไปเองนะคะ บีบแกเอินกันแล้ว
ไปยัง
โอเคค่ะพี่น้องค่ะ
โลตัสโนนม่วงประตูน้ำ
โลตัส โอเค เจอกันที่โลตัสนะคะขอนแก่น
แฟนๆไปรอหน้าโรงหนังรอบบ่ายสองที่โลตัสโนนม่วงประตูน้ำ
โอเค โลตัสโนนม่วงประตูน้ำเซ็นทรัลขอนแก่น
ก็ไปค่ะไป โลตัส
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะพบกันคลิปหน้าเจอกันนะคะ